พากันตั้งใจฟัง จะอธิบายเรื่อง ลิงติดตัง ของโบราณท่านบอกว่าลิงติดตัง ผู้เฒ่าเก่าแก่ เคยพูดอยู่เสมอเสมอ ลิงติดตังจึง มันแน่นหนาที่สุด ลิงติดตังนั่นคืออะไร ตังในหมายความว่า <coughs> จิตของเราเรียกว่าจิต จิตของเราเรียกว่าลิงเหมือนกับลิง มันไม่อยู่นิ่งใด ยังเรียกว่าเหมือนกับลิง อันนี้ยังตัง ตังนั้นอาจจะไม่เข้าใจบางคน <coughs> เขาบักเอายางไม้ เป็นยางขนุนก็ยางไทรก็ตามเถอะ ยางมาจากต้นไม้แล้วนะ เขามาเคี่ยวเอามาใส่ นั่นมันยาง แต่ว่าการเคี่ยวนั้น ถ้าใส่น้ำมันยางยากมากมันก็ ไม่เหนียวถ้าใส่น้อยมันก็ข้นแข็งเกินไป ใส่พอดีพอดี มันจึงเหนียว <coughs> อันนี้เขาว่าเลียงติดตังแล้วทำไมยังมาติด ลิงมันชอบไข่ ถ้าเห็นไข่ก็จับมาบี้เลย เขาจึงทำเอายางนั่นนะ เคี่ยวดีๆแล้วก็ไปใส่ไข่ไว้ ใส่ฟองไข่นั้นไว้ เอาไปไว้ในที่ลิงไปไปเข้ามา โดยสมากมันลง ไล่ลงกินเข่าเขา เขาไว้ทางมันมานั่นนะ ลิงมันเห็นมันก็ชอบใจ มันเป็นของชอบมันได้มา <coughs> เนื้อคั่วจับบี้เลย บี้เลยยางมันก็ แตกออก จากฟองไข่ก็ติดมือ ข้างหนึ่งซะก่อนนะทีแรก มันไม่ทราบอยู่ทางไหนมันมีสองมือเท่านั้น ก็เอามือที่สองใส่ขวด มันติดมือข้างหนึ่งอะมือที่สองก็ติดด้วยกันอีก ทำยังไงคราวนี้ ก็ใช้เท้าทั้งสองที ควักเขี่ย ถีบยันออกก็ไปติดกันอีกเท้าที่สองที่สามที่สามที่สองก็ดีที่สามก็ดี เท้าขวาเท้าซ้ายมันก็ติดทั้งหมดเลย ทำไงยังแต่ปาก มันก็ปากกัด ปากกัดก็ไปติดเขาอีก เลยหมดไม่ทราบจะทำอะไรกันนี้หมดท่า นั่นแหละเรียกคิดติดต่างกันเดียวหมดท่าเท่านั้น เหมือนกับคนเรา ทำอะไรลงไปไม่รู้จัก มีความอยากความหิว จึงค่อยแสวงหา เรื่องอาหารการกินบริโภคทุกสิ่งทุกอย่าง จะโดยตรงก็ดีโดยอ้อมก็ดี เรื่องแสวงหาอาหารทั้งนั้นมนุษย์คนเรา จะเป็นพ่อค้าวานิชก็เรียกว่าแสวงหาอาหาร จะเป็นข้าราชการก็เรียกว่าแสวงหาอาหาร จะเป็นพระภิกษุสามเณรอยู่วัดอยู่วาอุบาสกอุบาสิกา ก็ล้วนแต่อาหารเนี่ยเป็นเหตุ เป็นปัจจัย ให้แสวงหา เหมือนกะลีตัวนั้นแหละ เห็นไข่มันชอบใจมันก็บี้เลย ไปหาไหนก็หาเถิด คนในโลกนี้ทั้งหมด ถ้าไม่ทานแค่อย่างเดียว ก็หมดเรื่องกันไป แต่นี่เราทานอยู่ต้องแสวงหา ด้วยความอยาก บางคนเขาบอกว่า ไม่มีการอยากไม่สนุก คนหาอยู่มากินในโลกนี้สนุกเพราะการอยากการกินนั่นแหละยังค่อยสนุก แต่พระพุทธเจ้าท่านว่าการอยากการกินนั่นแหละ เรียกว่าทุกข์ มันตรงกันข้าม ถ้าไม่อยากเฉยๆเสีย มันก็ไม่มีอะไร ไม่ต้องแสวงหา อยากปากท้องเราไม่ต้อง อยากอะไม่ต้องกินเนี่ย มันก็หมดเรื่องกันไป แต่นี้มันมีปากมีท้องนะสิมันหิวเลยสิ ยังค่อยแสวงให้เราประการต่างๆ แสวงไปแสวงมาได้ไปถูกตัง จึงว่าลิงติดตัง ตังมันของเหนียวที่สุด มนุษย์ชาวโลกเกิดขึ้นมา เรียกว่าเป็นลิง ลิงค่าก็แปลว่า เพศ คือมีทั้งเพศหญิงเพศชาย เรียกว่าลิงค่า <coughs> ทั้งเพศหญิงเพศชายเนี่ยทั้งหมด หากินหาอยู่หากินด้วยกันทั้งนั้น <coughs> ลิงค่าแปลว่าเพศ เพศทั้งเพศหญิงและเพศชาย รวมความเรียกว่า หากินด้วยกันทั้งนั้น หากินที่ไหนล่ะคะนี่เอาได้ไหมหา ก็อยู่ในขันธ์ห้านี่แหละ ไม่นอกจากขันธ์ห้าหรอก <coughs> ไปไปมามาก็กลับลงมาขันธ์ห้าของเก่า คือรูปเวทนาเป็น รูปเวทนาใน สังขารไอ้รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ทั้งห้าอย่างนี้แหละรูปเอาเนี่ย <coughs> หลงรูป คือมันอยาก ได้รูป มันก็รูปมาติด ตัวอยากอันนั้นไปติด ติดขันธ์ห้าคือตัวรูปอันนั้น หาว่ารูปของเรา รูปที่ตัวของเรานี่แหละ ไม่อื่นไกลนอกจากตัวของเราหรอก ติดของเราแค่ก่อนเลยเข้าไปติดคนอื่น ถือว่าเรา ว่าเขา ถือว่าตนว่าตัว ถือว่ารูปร่างของเรา เพราะเราเกิดขึ้นมา ในรูป เป็นของปรากฏขึ้นมาแล้ว ก็ถืออย่างนั้นได้ร่ำไป เจ็บก็ว่าเราเจ็บ ป่วยก็ว่าเราก็ป่วย ไม่อยู่ดีสบายก็เราไม่อยู่ดีสบาย เป็นไข้เป็นหนาวก็ว่าเราเป็นไข้เป็นหนาว <coughs> สบายก็ว่าเราสบาย ว่าเราสุขสบายมาอยู่เย็นเป็นสุข ชอบอกพอใจ ก็ตัวขันธ์ห้านี่แหละไม่อื่นไกลอะไร คราวนี้ก็เห็นตัวของเราแล้วเป็นสุขแล้วกัน ก็เห็นคนอื่นก็เป็นสุขเหมือนกัน อย่างชอบรักซึ่งกันและกันเห็นเราเป็นสุขแล้วเราชอบคนอื่นเป็นสุข ยินดีพอใจกับคนอื่น กับลูกอื่น ถ้าหากว่าเราเป็นทุกข์ก็แล้วลองดู มันจะชอบอกชอบจิตใจใครมันจะยินดีพอใจกับใคร ตัวเราทุกข์แล้วก็หมดเรื่อง มันชวนจะตายแล้วนี่มันทุกข์เข้ามา มันจะไปพอใจยินดีกับใคร นั่นแหละ มันติดรูปตัวนี้ได้ก่อน อันนี้ค่อยออกไปติดรูปคนอื่น อันนั้นลิงติดตัง มันพัวพันไปที่ยืดยาวทีเดียว ถึงลูกคนอื่นถึงลูกถึงหลานถึงเหลนอะไรต่างไปพัวพันยืดยาวไปทีเดียว มันติดจนเลยลื่นหูลื่นตาไม่ขึ้น มันก็ลิงตัวนั้นแหละ มันติดทั้งห้าแห่งมันจะไปไหนไหนมันจะไปไหนพ้น มันจะกลิ้งอยู่นั่นแหละสิ เวทนาก็นี่ ความสุข เราก็ปรารถนา ความทุกข์เราไม่ปรารถนา สุขอันใดพัวพันในสิ่งใด ในตัวของเราก็ ยินดีพอใจ ในเมื่อเราได้ความสุข เราไม่อยากให้สุขนั้นปราศจากตัวของเราไปอีก เมื่อทุกข์เกิดขึ้น ก็อยากจะให้หนีมันก็ไม่หนี ก็ยังพ้นจากตัวของเราก็ไม่พ้น มันทุกข์กันนั่นแหละ อยากจะให้พ้นยิ่งไม่พ้นใหญ่ ยิ่งพัวพันนักแน่นเข้าไปทุกที สุขก็อยากให้อยู่เป็นสุข ยิ่งอยู่สุขนั้นนำไป มันก็ยิ่งพัวพันใหญ่ คันมัน ไม่ สุขอย่างนั้นหยุดล่ำไปมันก็เดือดร้อนเป็นทุกข์ มันทุกข์แล้วนั้น ไม่หายสูญสักที มันก็ยิ่งทุกข์ใหญ่ อันนั้นพัวพันเขาอีก หาสิ่ง แวดล้อมที่ป้องกันจะ ไม่ให้ ทุกข์นั้นเกิดขึ้นและให้สุขนั้นอยู่ต่อไป ยิ่งหาก็ยิ่งพัวพันหนักเขา หาเงินหาทองเข้าของสมบัติพัสถาน หาหมอหายุกหายา หาอะไรต่างๆทุกอย่าง ยังกับเปลืองเงินเปลืองทองสิ้นเงินสิ้นทอง หมดไปอโขขัง ไม่ได้ยังว่าเป็นทุกข์ มันในเรื่องเวทนา เรื่องสัญญาความจำได้ จำ โน่นจำนี่หมายมั่นสำคัญนั่นนี่อะไรต่างๆสำคัญว่าตัวของเรา สำคัญว่า วัตถุที่มีในตัวของเรานี่ทั้งหมดที่เป็นเรียกว่าวัตถุ ตาหูจมูกลิ้นกายนี่อยู่ในตัวของเราทั้งหมด เมื่อสัญญาจำได้แล้ว สิ่งใดที่เราจำได้หมายมั่นอยู่ในสิ่งนั้น ย่อมเป็นอุปทานในสิ่งนั้น ยึดมั่นสำคัญในสิ่งนั้น เช่นตาหูจมูกลิ้นกายนี่แหละตัวของเราเลยแหละ หมายมั่นสำคัญจริงๆจังๆว่าตัวของเรา นั่นสัญญา สิ่งภายนอกก็เหมือนกัน จำสิ่งของวัตถุพัสดุต่างๆ ในบ้านในช่อง ในลูกในหลานสารพัดทุกอย่าง จำไปหมด ความจำอันนั้น ถ้าหากว่ามันหายไปก็ เสียดาย ถ้ามันหากว่าไม่หายจำอยู่นั่นก็เดือดร้อนเป็นทุกข์อยู่นั่นแหละ ถ้าหากหายไปเถอะ ก็เดือดร้อนเป็นทุกข์อีกเหมือนกัน มันเลือกสัญญา สังขารความปรุงความแต่ง ที่ปรุงแต่งนึกคิดสารพัดทุกสิ่งทุกอย่าง จะให้เป็นโน่นเป็นนี่ให้ วิเศษวิโสให้ ยิ่งยิ่งขึ้นไปก็ดีหรือให้ต่ำต้อยลงไปก็ดี ให้อับเฉาลงไปก็ดี ความปรุงความแต่ง มันไม่อยู่คงที่ เมื่อ ปรุงแต่งแล้วไม่เป็นไปตามประสงค์ ก็เดือดร้อน ไม่เป็นไปตามประสงค์ก็เดือดร้อนอีกเหมือนกัน วิญญาณความรู้สึกนึกคิดทีแรก เมื่อประสบอารมณ์ อันนั้นก็ สำคัญว่าตนว่าตัวสำคัญว่าเราว่าเขา ใช่ที่จริงนะไม่มีตนมีตัวอะไรหรอก หายสูญหมด เพียงปรากฏขึ้นนิดหนึ่งแล้วก็หายไปปรากฏนิดหนึ่งก็หายไป ทั้งห้าอย่างนี่แหละ เจ้าตัวลิง เป็นคนวิ่ง เป็นคนหา เป็นคนสะสม เป็นคนไม่ให้ พลักออกจากตัวของเรา ไม่ติดอยู่ในตัวของเรา วิ่งโน่นวิ่งนี่ ลองดูสิ รับตาสักพักหนึ่งลองดูดิมันอยู่ไหม เพราะโน่นก็นี่นั่นแหละ <coughs> วิ่งโน่นวิ่งนี่อยู่ไปแล้วสักที ตัวลิงตัวนั้นสำคัญที่สุด ถ้าจะเปรียบมันกับลิง อุปมาอุปไมยเปรียบเหมือนกับลิงอ่ะมันวิ่ง มันไม่อยู่นิ่งได้ เดี๋ยววิ่งไปตามรูปวิ่งไปตามเสียง กลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมอารมณ์ เดี๋ยววิ่งไปตาม เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ มันก็อยู่นี่แหละไม่ไปไหนหรอก มันวิ่งอยู่ในนี่แหละ วุ่นอยู่ไม่รู้แล้วรู้รอดไปสักที เลยติดข้องในเรื่องนั้น เลยติดตังในเรื่องนั้น คนเราจึงว่า ไม่มีดีอะไรเลย ดีก็เพราะเหตุที่ทำจิตให้นิ่ง ตัวของตน ให้นิ่งเป็นตัวของตนได้ รักษาจิตใดรักษาอารมณ์ใด มีสระในตัว ให้อยู่ก็ได้ให้ไปก็ได้ นั่นแหละเป็นของตัวแท้ ถ้าหากก็เป็นลิงเรื่อยไปมันก็ ถ้าพอมาเปลี่ยนมันก็ลิง มันก็ไม่ใช่ตัวของเรา ท่านเรียกว่านัตถิสันติปรังสุขขังความสุขอันไหนจะเสมอเลย ความสงบไม่มี เพราะเหตุมันวิ่งอยู่นะ ท่านเลยเปรียบให้เป็นเหมือนกับลิงซะ กว้างขวางออกไปเองว่าเหมือนกับลิงติดตัง อุปมาอุปไมยเปรียบไปโน่น มันก็ลิงติดตัง ไปคล้องในสิ่งไหนก็กลัวพันในสิ่งนั้นก็ กลิ้งอยู่ในสิ่งนั้นสิ มันจะไปพ้นจากนั้นได้ที่ไหน เมื่อ ถึงคราวที่จะ เอาตนรอด เมื่อถึงคราวที่จะ เอาตนให้เป็นอิสระมันก็ไม่ได้ ในเมื่อเราไม่ฝึกฝนอบรมตน ให้อยู่ในอำนาจของ กิเลสเรื่อยไป หลายอย่างหลายเรื่องนะพูดอธิบายไว้ เหมือนกับลิงก็มีเหมือนกับปลาที่ เขาออกจากน้ำแล้วมันดิ้นตายลงไปของเก่าเนี่ยดิ้นลงไปในน้ำของเก่าก็มี มันกิ้งกลับกรอกไปมาอย่างนั้น เมื่อเรา ฝึกฝนอารมณ์ไม่ได้ ก็ได้ชื่อว่าจิตไม่ใช่เราเสียแล้ว เดี๋ยวอำนาจของมันเสียแล้วอำนาจของจิตเสียแล้ว อำนาจของจิตก็คือกิเลสนั่นเอง มันมีอะไรมีแต่กิเลสเราฝึกฝนอารมณ์จิตให้สงบลงไปได้ มันก็พ้นจากกิเลส มันก็เป็นจิตของเรา เอาละเทศเท่านี้แหละวันนี้ ไม่ได้ จับลิงให้อยู่ ถ้าจับมันอยู่ก็จะเรียกว่า ย้ายลิงตาลิง พระลิงเณรลิง เขาว่าจะไปโกรธนั่นแหละ เขาไม่ว่า ตัวนี้หรอกเขาว่าตัวใจมันต่างหาก คนนี่อย่าไปโกรธเขา จับเราจับไม่ได้ก็เราเป็นลิงกันนั่นเอง คนเรามักโกรธ ไม่พิจารณาถี่ถ้วนมักโกรธ เขาหาว่างัวว่าควาย ตาคนนั้นเป็นงัวตาคนนี้เป็นควายตาคนนั้นเป็นปูเป็นปลาผ้าคนนั้นเป็น ปลาอย่างนั้นอย่างนี้อะไรต่างๆเป็นเจ็ดเป็นเป็ดเป็นไก่ มันก็เลยโกรธเขา ความเป็นจริงมันเป็นจริงของเขา เอาเนื้อไก่นั่นนะมาเลี้ยงตัวนี่ เอาเนื้อเป็ดนั่นนะเอาเนื้อหมูน่ะ เอาเนื้อปลาเนื้อปูน่ะมาเลี้ยงมัน เขาว่าก็ควรจะให้เขา เลยไม่เข้าใจความเป็นจริงมันถือตนถือตัวอย่างนี้มันถือมานานนาน ท่านเห็นสภาพตามเป็นจริงแล้วมันก็ไม่ถืออะไรกัน มันก็หมดเรื่องไป อันนี้ก็เหมือนกันนะ ถ้าเห็นว่าตัวเป็นลิง ก็พอใจยินดี เขาว่าถูก ปล่อยให้เขาเสีย แต่ตัวของเขาก็เป็นลิงเหมือนกัน ไม่รู้ตัว ยังว่าแต่คนอื่น ตกลงว่าลิงด้วยกันทั้งหมดทั้งบ้านทั้งเมือง ทั้งโลกนี้เป็นลิงด้วยกันทั้งหมด นั่นก็หมดเรื่องกันไป เห็นนั้นยังว่าเราจะพ้นจากลิงแล้วจะจับตัวลิงให้ได้ ไม่ให้เข้าไปติดตัง แต่พวกพันติดตังแล้วไม่พ้นจากลิงอยู่ตามนั้นน่ะ ทำความเพียรก่อน